สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมวันนี้เราก็มีรถบ้านนะครับสวยๆมาให้พี่ๆอ่ารับชมหนึ่งคันนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าเป็นกระบะ TOYOTA HILUX VIGO นะครับเป็นตัว VIGO แชมป์สี่ประตูยกสูงแท้โรงงานนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าส่วนตัวรถนะครับเป็นปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับผมอ่าเรามาดูรอบตัวรถกันดีกว่านะครับผมสำหรับรอบตัวรถนะครับอ่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับสำหรับคันนี้สีสันนะครับสวยเดิมบางนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าสวยๆนะครับผมไม่มีแตกร้าวเลยนะครับผมอ่ามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับอ่าสีสันตัวรถนะครับสวยเดิมบางเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างให้นะครับผมว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมอ่าเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับครับผมมาดูด้านหน้าตัวรถนะครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับผมอ่าไฟหน้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ผมยังไม่ได้ขัดสีนะครับขัดอ่าไฟหน้าให้นะครับผมเดี๋ยวผมทำการขัดให้นะครับจะใส่วิ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่มีแตกร้าวนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับพวกนี้กระจังหน้าเดิมๆนะครับผมตัวนี้โครเมียมตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับผมโลโก้เดิมๆนะครับผมตรงกระจังหน้านะมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ตรงโครเมียมนะครับผมอ่าไฟหน้าด้านนี้นะครับผมอ่าก็จะเหลืองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมทำการขัดให้ใสวิ่งเหมือนเดิมนะครับผมอ่าไฟตัดหมอกนะครับผมมีมาให้เลยนะครับผมอ่าไฟตัดหมอกนะครับผมมีให้ใสๆแบบนี้นะครับผมระบบไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมอ่าฝากระโปรงด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมฝากระโปรงสวยๆนะครับอ่าแก้มข้างนะครับผมเดิมๆรถเดิมๆนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมอ่าล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมซุ้มซอกสวยตะเข็บเดิมๆเลยนะครับอ่าสำหรับยางนะครับผมอ่าอ่ายางสองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับผมส่วนปียางนะครับผมปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมปีสองพันยี่สิบสี่นะครับปียางนะครับผมอ่าอย่าดอกยางยังสวยๆหนาๆเลยนะครับผมอ่ายางสวยๆเลยนะครับผมอ่าช่วงล่างนะครับผมซุ้มซอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าจะสีแห้งๆเลยนะครับผมช่วงล่างดีนะครับผมผมขับมาอ่าช่วงล่างนุ่มเลยนะครับอ่า ตัวกระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวออกนะครับตัวนี้อ่ามีไฟเลี้ยวให้นะครับผมอ่ามาดูภายในตัวรถกันนะครับผม อ่าเปิดภายในตัวรถเข้ามานะครับผม อ่าเอกสารนะครับผม book service ตัวนี้ประกันปสองบวกยังเหลือมีให้นะครับผม อ่าปสองบวกนะครับผมเอกสารนะครับผม อ่ายังเหลือนะครับผม ตัวนี้ book service อยู่ครบ สำหรับเล่มทะเบียนรถนะครับผมผมลืมติดมาด้วยนะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับผม อ่าเล่มทะเบียนนะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับผม อ่าเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมตัวนี้อ่าเบาะคู่หน้านะครับผมเป็นเบาะ อ่าผ้าแบบนี้นะครับผม ตัดด้วยอ่าลาย ระบายอากาศนะครับผมตัวนี้ สวยๆครับไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกนะครับผมเดิมๆนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมหัวเกียร์ยังอ่า ใสๆเลยนะครับผมเก๊ะคอนโซลกลางเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับผม อ่า ด้านคนขับนะครับผมเบาะด้านคนขับนะครับสวยๆนะครับผมไม่มีแตกขาดไม่มีฉีกขาดเลยนะครับผม อ่า คอนโซลด้านหน้านะครับผมสวยๆนะครับผมไม่มีแตกหักเลยนะครับ อันนี้เก๊ะเดิมๆครับขาเก๊ะเดิมๆนะครับผมอ่าภาษีนะครับผม ภาษีหมดอ่ายี่สิบธันวาหกแปดนะครับผม ภาษี หมดยี่สิบธันวาหกแปดนะครับผม อ่าวิทยุ ซีดีเดิมโรงงานนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ อ่าเก๊ะคอนโซลหน้าสวยๆนะครับผม พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเจ้าของรักษาดีมากนะครับ อ่าน็อตแก้มไม่ขยับเลยนะครับ น็อตประตูพวกนี้นะครับผมไม่เคยถอดนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับผมอ่าเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆนะครับผม อ่าอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผมเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเม็ดเม็ดอาร์คคมๆเลยนะครับผมสวยๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม แผงประตูนะครับผมตัวนี้มีริ้วรอยบ้างแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นหรอกครับแต่ว่ากล้องมันมันชัดครับผม ตัวนี้ อ่าแผงประตูด้านหน้านะครับผมมีแตกหักนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับตัวนี้ อ่า อ่าบันไดข้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมบันไดข้างมีมาให้เลยเดิมๆนะครับผมน็อตประตูด้านหลังนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อ่าน็อตประตูด้านหลังไม่เคยถอดเคยแกะเลยนะครับผมเดิมๆนะครับ ล้อแม็กแม็กแลนเนอร์บันไดข้างมีให้ครบเลยนะครับผม อ่านะอ่ามาดูด้านหลังนะครับผมเบาะด้านหลังนะครับผม อ่าจะประมาณนี้นะครับสวยเดิมนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับผม พื้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี้ผ้าหลังคานะครับสะอาดสะอ้านนะครับผมแต่ว่าด้านหน้าจะมีรอยยันนะครับผมเจ้าของเดิม นะครับผมจะมีลงยันมานะครับผม อ่ามาดูพรมพื้นนะครับพรมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าพรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าด้านหลังเบาะก็สะอาดนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ มาดูเม็ดอาร์คนะครับผม อ่ามาดูเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆนะครับผม อ่า รับประกันโครงสร้างให้นะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม อ่าแผงประตูด้านหลังนะครับอ่าเดิมๆนะครับผมไม่มีแต่งหักนะครับผม อ่าด้านหน้าด้านด้านหลังสวยเลยนะครับผมผ้า สวยเลยนะครับผมตะเข็บได้พวกนี้ อ่า บันไดข้างเดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์ค ตัวนี้อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม เม็ดอาร์คคมๆเลยนะครับ ดูเชสซีนะครับผมเชสซีนะครับสวยๆนะครับผม อ่า ไม่แดงนะครับผมเชสซีสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับผม อ่าล้อแม็กนะครับ ส่วนยางนะครับผมเป็นอ่าสองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับผม ปียางนะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับผมทั้งสี่เส้นนะครับผมยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับดอกยางนะครับผมยังเหลือๆนะครับผม อ่ายังดอกยางยังเหลือๆเลยนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่ารถสวยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าเดิมเลยนะครับผม อ่ามาดูด้านท้ายตัวรถนะครับผม อ่าด้านท้ายตัวรถนะครับไฟท้ายนะครับผมตัวนี้ไม่มีแตก ร้าวนะครับผมตัวนี้ไม่มีแตกร้าวนะครับตัวนี้ อ่าด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เสริมท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ เสริมท้ายเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับผมอ่ายางอะไหล่มีให้ครบนะครับผม ช่วงล่างเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับผม ยางอะไหล่มีให้นะครับ อ่าช่วงล่างเลี่ยมๆเลยนะครับผม อ่าเปิดกระบะดูนะครับผม อ่ามาดูพื้นแม็กไลเนอร์นะครับผม อ่าพื้นแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ริ้วรอยของการใช้งานน้อยมากนะครับผม ริ้วรอยน้อยมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม อ่า เสากระบะนะครับผมอ่าเม็ดอาร์คอยู่นะครับผม ตัวนี้ เอ แอล เอ อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผมตัวนี้ เอ แอล นะครับผมต้องกระบะนะครับตัวนี้ อ่าดูตรงจุดนะครับผมตัวนี้ เอ อาร์ นะครับ อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม พื้นในตัวกระบะนะครับ อ่าพื้นในตัวกระบะนะครับผม อ่าพื้นสวยนะครับผมไม่มีสนิมนะครับผม ไม่มีสนิมนะครับ อ่าไฟท้ายด้านนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตัว อี Prerunner นะครับผมตัว Hilux ตัว อี Prerunner นะครับผม อ่าไฟท้ายด้านนี้สวยๆนะครับผมไม่มีแตกร้าวนะครับผม อ่ามาดูสีสันด้านนี้นะครับผมสวยๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ อ่าดูเชสซีนะครับผม อ่าเลขตัวถังนะครับผมชัดเจนเลยนะครับผมเลขตัวถัง อ่าชัดเจนเลยนะครับ อ่าแชสซีสวยๆซุ้มซอกสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่า ล้อแม็กนะครับเดิมๆไม่มีรอยขูดขีดนะครับผมไม่มีรอยนะครับผม เดิมๆนะครับผมไม่มีรอย รอยไม่มีไม่มีไม่เยอะนะครับผม ตัวนี้ อ่าสวยๆนะครับผม ยางปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผม สัปดาห์ที่ยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมอ่าบันไดข้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมล้อแม็กแม็กไลเนอร์บันไดข้างพวกนี้เสริมท้ายมีให้ครบเลยนะครับ อ่า มาดู ด้านหลังนะครับผม พื้นพรมสวยนะครับใสสะอาดสะอ้านนะครับผม เบาะสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผม ดึงเบาะดูนะครับผม อ่าชุดแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับผม ชุดแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับตัวนี้อ่ามีให้นะครับผม อ่าดูภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่หาไว้ใช้งานนะครับผมไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับคันนี้ขับดีมากครับผมเครื่องดีนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านนะครับผมตัวรถ ใช้งานปกตินะครับผมดูเม็ดอาร์คนะครับผมตรงเสาประตูด้านหลัง อ่าเดิมๆนะครับ อ่าดูดูเม็ดอาร์คนะครับคมๆเลยนะครับผม อ่าสวยๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมเม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ต ผ้าหลังคาด้านหน้านะครับผมจะมีรอยอ่าลงยันนะครับผม อ่ะมาดูนะครับผม น็อตประตูหลังนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ไม่เคยถอดนะครับผมเดิมๆซอกซุ้มตะเข็บเดิมซีลกาวเดิมๆจากโรงงานนะครับตอนนี้ซีลกาวเดิมๆมาเลยครับผมอ่าแผงประตูด้านหลังนะครับผมสะอาดสะอ้านไม่มีแตกหักนะครับผม อ่าตัวนี้ซีลกาวนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานแต่ว่ามีรอยสีขาวๆหมายถึงว่ารอยยาขัดนะครับผม ขัดสีนะครับผมรอยขัดสีมานะครับผมขาวๆนี่นะครับผม อ่าแผงประตูด้านหลังสวยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม มาดูด้านคนขับนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมอ่าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมล็อกกระจกใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าใช้งานได้นะครับผม กุญแจนะครับผมมีให้อ่า กุญแจรีโมทหนึ่งดอกแล้วก็กุญแจสำรองอีกหนึ่งดอกนะครับผมมีล็อกเทคให้นะครับผมด้านล่าง ตัวนี้เป็นล็อกเทคให้นะครับผม อ่ากันขโมยให้นะครับ กุญแจนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับกระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้นะครับผมตัวนี้ใช้งานได้นะครับผม อ่าขึ้นลงซ้ายขวา แอล อาร์ นะครับใช้งานได้นะครับผมดูเลขไมล์นะครับ
สูงสุด สี่แสนห้าหมื่น
อ่า เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับผม อ่าถือว่าเลขไมล์ก็ประมาณนะครับผมใช้งานแบบว่ายังไม่ไม่เยอะนะครับผมสมควรกับกับปีรถกับตัวรถนะครับผม อ่าวิทยุซีดีนะครับผม
ศูนย์หนึ่ง
อ่า
สี่สามหกสาม
อ่าวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผม
สมัครง่ายครับสมัครได้ตั้งแต่อายุ
ใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเค นาฬิกานะครับผมดิจิตอลอยู่บนคอนโซลด้านบนนะครับผม อ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมิดอาร์คฝั่งนี้ก่อนนะครับ เมนอาร์คนะครับด้านนี้นะครับด้านคนขับนะครับคมๆนะครับผม ขอเช็ดเหงื่อนะครับผมแดดร้อนครับผม อ่า เม็ดอาร์คคมๆเลยนะครับด้านนี้นะครับผมด้านฝั่งคนขับ รถสวยครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดซื้อไปใช้งานนะครับผมอ่า ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ผมเช็คให้หมดแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าดูน็อตซอกนะครับผม ไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผม อ่าเดิมๆนะครับผมแผงประตูด้านหน้านะครับผมสวยนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวดู ซุ้มด้านหน้าก่อนนะครับผมซุ้มซอกสวยๆนะครับผมช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า ยางปีสองพันยี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นนะครับ อ่ามาดูห้องเครื่องกันครับผม อ่าสำหรับห้องเครื่องนะครับผม อ่าเลขคันหน้านะครับอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผมเลขคันหน้านะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับผมอยู่ครบเลยนะครับ อ่า ห้องเครื่องสวยๆนะครับเพจเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมมอกอยู่ครบเลยซุ้มซอกตะเข็บเดิมๆนะครับ น็อตแก้มนะครับไม่ขยับนะครับผมน็อตแก้มไม่ขยับน็อตฝาหน้านะครับผมมีขยับทำสีบ้างนะครับผม อ่าน็อตฝาหน้ามีขยับทำสีนะครับผม แต่ว่าฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนนะครับโลโก้อยู่ครบเลยนะครับผม อ่ามีขยับทำสีบ้างนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมแต่ว่าน็อตแก้มน็อตซอกพวกนี้เดิมๆนะครับผม มีขยับทำสีบางชิ้นนะครับผมเลขคันหน้าอยู่ครบชัดเจน แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับ อืมห้องเครื่องสวยๆนะครับผม อ่าดูด้านหน้าซอกคานหน้านะครับผมเดิมๆนะครับ อ่า แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลยครับผม อ่าดูห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า mark สีนะครับผมอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับผม mark สีนะครับผม อ่าเครื่องไม่เคยถอนไม่เคยแกะนะครับผม ซุ้มซอกสวยๆนะครับ อ่าสติกเกอร์ label สายพานพวกนี้อยู่ครบเลยนะครับผม อ่า mark สีนะครับผม หัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับผม mark สีอยู่ครบชัดเจนเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับผม เบรก เอ บี เอส นะครับตัวนี้ อ่าเครื่อง วี เอ็น เบรก เอ บี เอส นะครับผม อ่าน็อตซอกนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่เคยแกะนะครับข้างในนะครับผม อ่ามีน็อตฝากระโปรงนะครับผมที่แกะทำสีซ่อมสีฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม อาจจะสี อ่า สีมันซีดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าฝากระโปรงนี่เดิมๆนะครับ อาจจะซ่อมด้านบนนะครับผม อ่าห้องเครื่องสวยๆนะครับผมสติกเกอร์พวกเลขคานหน้าน็อตไม่ขยับอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผมน็อตคานหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับผม อ่า อ่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม อ่าฟังเสียงเครื่องดูนะครับผม อ่าเครื่องนุ่มๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เสียงเครื่องนุ่มๆเลยนะครับผม อ่า สำหรับน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมดูน้ำมันเครื่องนะครับผมยัง อ่ายังใสเลยนะครับผมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับผม ระบบช่วงล่างเช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดเอาไปใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องเช็คอะไรนะครับผมเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ อ่าห้องเครื่องสวยแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผม น้ำมันเครื่องช่วงล่างพวกตั้งศูนย์ถ่วงล้อพวกนี้เช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม อ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็น Toyota อ่า Double Cab สี่ประตูยกสูงแท้โรงงานนะครับปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผม อ่าเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมประกันภัยนะครับผมปสองบวกนะครับผมยังเหลือนะครับผม อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดีซอย หกสิบ กทมนะครับผมอ่าราคานะครับอยู่ที่ ส สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเผื่อจะได้ไม่พลาดรถอ่าที่มีคันใหม่ๆที่เข้ามาให้พี่ๆรับชมนะครับผมเผื่อมีคันไหนที่พี่ถูกใจนะครับผมสามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ